ครับผมสวัสดีครับผมอ่ามื้อนี้คือเก่าครับผมมื้อนี้มานำเสนอครับอ่าตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับสดสดร้อนๆเลยครับรถเพิ่งลงเพิ่งจอดครับยังบ่ทันได้ล้างนะครับ อ่าตัวนี้เป็น รถนิวฮอลแลนด์ครับผม อ่าตัวนี้เป็น ที ที สี่สิบห้าแรงนะครับตัวนี้เป็นคานใหญ่อ่าตัวนี้มาพร้อมกับคีบครับของอวยชัย อ่าตัวนี้เป็นรถ จดทะเบียนปีหกสองนะครับอ่าสภาพเดิมๆครับ ท่านใดหาใช้งานบ่ผิดหวังแน่นอนครับสภาพ ถือว่าสภาพโอ้สมบูรณ์เลยครับ รถสวยรถเดิมครับเครื่องเดิม ตัวนี้เลขไมล์การทำงานอยู่ที่ประมาณแปดร้อยชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อ่านี่ครับสีเดิมนะครับเด้อ คานเดิมครับเป็นคานใหญ่ครับตัวนี้ บ่มีรั่วบ่มีซึมครับ ตัวนี้คานหน้าใหญ่ครับผม สภาพสวยครับ มือคีบก็สวย บ่มีรั่วซึมนะครับ สำหรับท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามกันได้ครับผม อ่าหรือว่าสะดวกแวะชมตัวจริงได้ครับอ่าพิกัดอำเภอศรีบุญเรืองครับจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก สี่ อ่าตัวนี้ สวยเดิมครับ บ่มีหม่องติครับสภาพนางฟ้า อันนี้พร้อมใช้งานเลยครับซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ยางสวยยางเต็มสี่เส้น สนใจก็ติดต่อได้ครับผมขอบคุณครับ